ของจิตอาสาพระราชทานค่ะที่ได้เข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่หลังจากได้รับผลกระทบนะคะจากลมกระโชกแรงนะคะโดยกำลังพลจิตอาสาพระราชทานค่ะได้ร่วมกับชุดบรรเทาสาธารณภัยทำการตัดแต่งกิ่งไม้ในวัดอินทรารามอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุค่ะ ศูนย์จิตอาสาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน พร้อมทั้งกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยค่ะ ร่วมกับเทศบาลตำบลเชียงดาว และประชาชนบ้านเชียงดาวหมู่ที่ เจ็ด อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่โดยนำอุปกรณ์ค่ะเข้าไปดำเนินการตัดแต่งต้นไม้และขนย้ายเศษกิ่งไม้ใบไม้ในบริเวณวัดอินทารามอำเภอเชียงดาว ซึ่งหลังจากที่ผ่านมาค่ะบริเวณดังกล่าวได้เกิดเหตุพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงค่ะทำให้ต้นไม้เอ็นเข้าหากุฏิพระสงฆ์จนได้รับความเสียหาย รวมทั้งยังมีกิ่งไม้ค่ะที่หักไปพาดสายไฟฟ้าภายในวัดซึ่งเกรงนะคะว่าอาจจะเกิดอันตรายแก่พระภิกษุสงฆ์รวมไปถึงสามเณรตลอดจนประชาชนที่เดินทางไปทำบุญที่วัดดังกล่าว ก็เป็นการบรรเทาแก้ไขปัญหาเพื่อให้ได้รับความปลอดภัยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งผลกระทบจากลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของ จังหวัดเชียงใหม่ในอำเภอเชียงดาวค่ะ
นะฮะ